ออกโฉมใหม่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด แปด สูตรค่ะ เหมาะสำหรับผมทุกปัญหาเลยค่ะ ก็ก็สามารถเลือกได้ตามที่ชอบเลยค่ะว่าว่าชอบแบบไหน แล้วก็มาในคอนเซปต์ที่ว่าแบบถึงแม้ว่าเราจะเคยแตกสลายมา แต่ว่าเราก็คือกลับมาแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิมได้ค่ะ
พอคิมได้ฟังเพลงดวงใจรู้สึกยังไงบ้างครับคิมเวอร์ชันปางกับพี่ทาทา
อุ้ยเพราะมากเลยอ่ะ
เนาะ
รู้สึกขนลุกเลย
จริงพี่อ่านนั่งร้องไห้เลยเมื่อกี้พอฟัง
ไม่ได้หรอ
คิมก็น้ำตาคลอกัน
เออ
เออ อ่ะสำหรับ Friends of Dope พอได้ฟังแล้วมันซึ้งเลยใช่ไหม
ซึ้งค่ะ เพราะว่าจริงๆ story ของเขามันก็คือให้พูดถึงแบบ สิ่งที่เราเคยแตกหักมา สิ่งที่เราเคยแบบใจสลายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเปิดประตูให้เราแล้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย พอฟังเพลงแล้วก็ยิ่งรู้สึกแบบซึ้งเลย ยิ่งยิ่งยิ่งอินเลยค่ะ
แล้วก็ตรงตามคอนเซปต์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์
อืม
ฝาก ฝากโดบกับความเป็น Friends of
ใช่เพราะมีหลายสื่อมาก
ค่ะ ก็ฝาก Dove ด้วยนะคะ Reborn Stronger ไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมา ไม่มีใครที่ perfect นะคะ เราสามารถที่จะมาเริ่มต้นใหม่ได้ก็เหมือนกับผมเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ถึงแม้ว่าจะมีการเสียหรือว่ามีการหลุดร่วงนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ได้แล้วก็แก้ได้จากต้นเหตุด้วยค่ะ ก็ฝาก Dove ด้วยนะคะ เขาไม่ได้มีแค่แชมพูกับครีมนวดนะคะ แต่ว่าก็จะมีเป็นทรีทเมนต์แล้วก็ oil ด้วย ก็ใช้ทั้งเซตเนี่ยก็คือยิ่งดีเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองกันนะคะ เพราะว่าคิมเองก็ใช้แล้วรู้สึกถึงความแตกต่างจริงๆนะคะ
อ่าล่าสุดกับ moment กับน้องลิซ่ากับ
จีซู
อ๋อใช่
คอนเสิร์ตจีซู
BLACKPINK BLACKPINK
ชาวแบล็คพิงค์ค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอพี่จีซูนานแล้วเป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็ก็พอได้มาเจอกันก็เหมือนแบบได้มา rebonding ค่ะ ใช่ว่าเราเจอกันค่อนข้างแบบหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอทีไรก็น่ารักมากแล้วก็
อ่า
โดนตกทุกที
สวยมาก
สวยมาก
เออ
สวยมองหน้าเขาแบบ
นี่ขนาดเรา
คือแบบนี่คือแบบ ขนาดเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะ
เอ
ยังรู้สึกแบบ
อ
ละลายเลยอะ
คิมโดนตกเหรอโดนพี่จีซูตก
คิมโดน คิมโดนตกมานานแล้วแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดู
เออ
BLACKPINK ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนโดนตกทั้ง
อืม
ทั้ง Blink เลย <laughs> แล้วก็เป็นแบบ officially Blink แล้วเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนมีความสามารถมาก
เออ
ๆ สวยมาก ๆ เหมือนตุ๊กตาเลยอะค่ะ แล้วก็คือเก่งกันมาก ๆ เลยอะค่ะ
คืออันนี้
นี่อยากโชว์บนเวทีหน่อยค่ะเป็นไงบ้างครับพี่คิมโชว์บนเวที
โอ้โห จะแซบก็แซบจะเท่ก็เท่ ยิ่งแบบ วี ที อาร์ ของแต่ละคนที่เปิดมา แต่ละคนก็คือต่างสไตล์ ทุกคนมี character ที่ชัดเจนที่แตกต่างกันมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็พอเห็นความสามารถของเขาอะ คือเรารู้สึกแบบ amazing มากเลยอะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดู live ด้วย ก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ โห ความฝันเป็นจริงอะไรเงี้ย
ไปครั้งแรกพวกเราก็ชาวแก๊งเราจัดเต็มเหมือนกันกับชงกับชุดอะไรอย่างนี้
เต็มเปี่ยมเลยครบทีม
ใช่ เสียอย่างเดียวต้องนั่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วแบบเราอยากยืนมาก
ยืนไม่ไม่ยืน
ถ้ายืนคือเด่น
<laughs> เราอยาก
ถ้ายืนคือแบบ
เลยนะ
เราอยากยืนเต้นมากเลยแต่ว่าไม่ได้ก็ต้องนั่งค่ะ
เออ
อยากจะแบบ อ้า อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแล้วอย่างหนึ่งแบบที่เราไปเจอจีซูเนี่ยเราได้มีคุยอะไรกับเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยโชว์ของคุณนี่แบบสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้
มีมีค่ะ ก็เราก็ ดี เอ็ม ไปให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ส่งมาว่าแบบขอบคุณมากเลยที่กะแบบเหมือนไปเป็นกำลังใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วแล้วน้องลิซ่าเองล่ะแล้วน้อง
ลิซ่าเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจอน้องครั้งแรกเลยค่ะ คือเคยเคยคุยกันผ่านวิดีโอคอลแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริง ก็น่ารักมาก อันนี้ก็โดนตกอีกอีกคนนึงคือน่ารักมากๆ
โอ้โห
แล้วก็ friendly มากๆ คือรู้สึกว่าทั้งคู่แบบ genuine มากเลยแบบมีความจริงใจมากๆเลยอะค่ะ อืม
อ่ะ moment เพื่อนๆไปดูกันครบทีมเลยเป็นยังไงบ้างคะมีการแบบสะกิดแล้วอุ๊ยอันนี้เลิศจังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่คิม
มี ใช่ก็มีค่ะว่าแบบแซ่บมากเลย
กับการ
แล้วก็คุยกับย่าว่าเฮ้ยเราไปเรียนเต้นกันไหมอ่ะ
เออ
จะเรียนเลยเหรอ
<laughs> อยากเต้น
เราอยากเข้าแบบ K-pop T-pop อะไรอย่าง
เดบิวต์เห รอ
ใช่
งี้ใช่ไหม
แล้ว step เราไหวไหม
ทันไหม
step เราได้ไหม
คะ
เออ
นั่นน่ะสิ
ประเมินประเมินตัวเอง
ฮะ step เหรอคะเอาอันนี้แล้วกัน
เออ
อ๋อ
อ่า
ดูได้
อีซูได้
forward forward forward
เออ
ถ้าเกิดยืนอาจจะได้เห็น
flower ได้
step มากกว่านี้เนาะ
ใช
เออ่
แต่ต้องไปเต้นต้องไปต้องไปฝึกแล้วค่ะ
ถ้าถ้าถ้ากลุ่มเราเป็น
เออ
K-pop เอ้ยเป็น T-pop เป็น girl group เนี่ยเราจะเป็นวงประมาณไหนเออสไตล์ประมาณไหน
เออ
วงเราคือใคร
วงเรากลุ่มกลุ่มมัน
มีใครว่าคิมกับย่า
ญาญ่า
ยาย่า
แล้วก็แล้วก็ย่าคิม
ยาคิม
มามาก
แล้วก็
มากกี้
คิมกับอ๋อกี้
ี้
ได้ไหม
กี้คงแบบยืนมองอ่ะ <laughs> แบบทำอะไรกัน
เอ อ
ทำอะไรกัน
เออ
แล้ว
คิดว่าได้นะ
เออ
Powerpuff Girl
แล้วพอดูคอนเสิร์ตเสร็จพี่คิมกลับยังไงครับเพราะว่าพี่ญาญ่าเนี่ยเขามี
มีคนมารอรับ
คนคนรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ย
คนมาละ
ก็
คนก็ไปโฟกัสพี่คิมเฮ้ยกลับยังไงกลับด้วยกันไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีคนโฟกัสคิมกลับบ้านยังไงด้วยเหรอ
เอออยากรู้ไงว่าพี่คิมกลับยังไงเนี่ยเมื่อพี่ณเดชน์เขามารับญาญ่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่หมากไปไหน
โอ้โหพี่ไม่ได้
พี่หมากหายไปไหน
เอ้ยพี่หมากพี่หมากมารับไหม
คิมจำได้ว่าคิมไปกับย่าแล้วก็กลับกับย่านะ
เออพี่มาหายไปไหน
เข้าใจยัง
อ๋อ
เออ
แกน่าจะเห็นผิดคนหรือเปล่า
เออ
เป็นใครอ่ะ
เออ
เออว่าพี่แบร์มานั่งรอ
เออ
ที่ไหน ในวันนั้นเหรอคะ
ใช่
โรงโรงแรมหรือเปล่า
ใช่
หรือคนละวันหรือเปล่าคะเอออาจจะคนละวัน
แก้ข่าวหน่อยก็คือมาด้วยกันกลับด้วยกัน
มาด้วยกันกลับด้วยกัน
โอเคยืนยันจากพี่คิมเนาะ
ใช่มาเจอกันที่บ้านคิม
อ่า
ทุกคนมาเจอกันที่บ้านคิมแล้วก็นั่งรถญาญ่าไปดู
เออ เออ
แล้วก็ย่าก็ก็กลับมาส่งทุกคน
โอเค
แล้วพี่คิมล่าสุดเพื่อนรักเปิดตัวหวานใจ
รู้เรื่อง
คุณโบรเบญจวาน
แล้ว
อ๋อ
เออเห็นเรา
ใช่
พี่โบพี่โบเปิดตัว
ก็เข้าไปแบบ สมควรที่จะได้รับแล้วเหมือนกัน
ค่ะก็ก็ดีใจกับชีอะค่ะดีใจเพราะว่านางก็ดู in love มากเลยค่ะแล้วก็ดู happy ขึ้นเยอะมากๆเลย อืม
ได้เห็นเห็นความความรักของเขาไหม
เหมือนว่าเหมือนคิมแบบเขาบอกว่าเหมือนคิมรับรู้มาตลอด
มุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs>
จริงเปล่า
ก็รู้เขาก็เขาก็บอกเราอะค่ะ
เออ อืม
in the end พอเขามั่นใจว่าเขาคุยกับคนนี้แล้วเขาถึงจะบอกเรา
เออ
อืม
เออ
เราเราได้ช่วยสแกนไหมครับครั้งนี้
ได้ช่วยก็ก็มีเจอกันมีมีได้ไปทานข้าวด้วยกันอยู่อะค่ะอือหือ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับความรักครั้งนี้ของเขาดูเหมือนคุณโบเขาจะดูสดใสขึ้นกลับมายิ้มได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่าง
Energy ขึ้น
ใช่ก็จากที่ปกติเป็นคนแบบ
งี้
energy ร้อยอยู่แล้วตอนนี้เป็นพันเลยค่ะ <laughs> เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยค่ะก็ดีใจกับเขาค่ะเพราะว่าพี่
อ่า
พี่แบงค์
พี่แบงค์เขาก็เป็นแบบผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยความรักก็ ก็เหมือนแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เขาก็ happy เราก็เราก็ดีใจกับเขาค่ะ
แล้วเรามีแบบเพื่อนๆตอนก่อนหน้าเนี้ยที่เขาแบบพาไปแนะนำรู้จักอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเชียร์กันแบบเต็มที่เลยไหม
อืมคิมอาจจะไม่ได้เป็น type ที่เชียร์ค่ะเพราะว่าให้เพื่อนตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ค่ะก็คือเขาโตแล้วด้วยค่ะแล้วก็เขาก็รู้แหละว่าอะไรที่เขาแบบควรไม่ควรอะไรอย่างงี้แล้วก็เราแค่เหมือนเป็นกำลังใจให้เขาเฉยๆค่ะ
เราก็สาย support เพื่อน
สาย support ค่ะเขาว่าดีก็ก็เราก็ ดีด้วย
เ
<laughs>
โอเค
โอเ
อ
ขอบคุณคิม
ค
ภาพนิ่ง insert นะค
ครับ
Thank you ค่ะคิมเบอร์
ะ
ค่ะ
รี่
อ่ะเดี๋ยวคิมมองกลางก่อนก็ได้จ้า
รีบมอง
ค่ะ
จะเป็นให้ได้อยู่แต่ดวง